เริ่มเลยก็คือไม่ต้องหาให้คิดขึ้นอ่าน
คิดเอง
อ่ะอยากพูดอะไรอ่าน
คิดเองอยากพูดอะไรพูดเลย
ก็วันนี้นะครับ
มาร่วมงานนะครับเจ็ดครบเจ็ดร้อยสาขาของวัตสันครับผมก็
ใช่ใช่ ดีนะให้นิวพูดก่อน
ไม่งั้นจำไม่ได้
ไม่ไม่งั้นจะพูดเจ็ดร้อยปีตลอดเลยคือแบบเอ้ยวัตสันมีมาตั้งแต่สมัย
อยู่ๆจุฬายังร้อยปี
<laughs> วัตสันเจ็ดร้อยปีนะ
วัตสันเจ็ดครบเจ็ดร้อยสาขาวันนี้ก็ยินดีกับทางวัตสันด้วยนะครับผมก็เป็นเกียรติมากที่เราได้แบบเออมามาเป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นร่วมเปิดร่วมเปิดงานครบรอบเจ็ดร้อยสาขาของเขาครับอืม
ครับผม ครับ ใช่ใช่ เพราะพูดตรงๆว่าเราก็ในฐานะลูกค้าคนหนึ่ง
ใช่
ตั้งแต่เด็กๆคือแบบ
อยู่ร่วมกับวัตสันมานานตั้งแต่เด็กคือเห็นตั้งแต่เด็กแล้วคือ
เออ ใช่ ใช่แล้วมันเป็นร้านที่แบบที่อย่างที่บอกไปบนเวทีอ่ะคือเข้าทั้งตอนจำเป็นและไม่จำเป็น
อ่า
เราจะซื้อของอะไรก็คือแบบจะจำเป็นก็คือต้องแวะเข้าพุ่งเข้าหาวสันต์หรือบางทีเดินมาเจอป้ายอะไรที่มันแบบเตะตาไม่ได้จะซื้อด้วยนะแต่เดินเข้าไปสุดท้ายก็ต้องซื้ออยู่ดีอะไรเงี้ยใช่โปรโมชั่นเขาดีจริงเงี้ยเราก็เออแบบ
แวะแวะ อืม มีโปรโมชั่นมีอะไรอย่างเงี้ยเออ มาร์กนงมาร์กหน้านี่ชอบแบบมีโปรประจำ
เพราะฉะนั้นถ้ามีโปรก็ต้องตุนอย่างเดียวเป็นสายตุน ใช่แล้วปีใหม่ resolution ก็คือซื้ออ่ะคือใช้ด้วยให้ทัน <laughs> เพราะชอบตุนแล้วหมดอายุ
ใช่ตุน
อันนี้อันนี้แนะนำแนะนำ
อันนี้อันนี้เป็นไม่ไม่เกี่ยวกับกับทางวสันต์นะครับเราผิดเองเรา
แนะนำใช่ เพราะส่วน ส่วนมากชอบซื้อแล้วก็แบบลืมใช้ไม่ได้ใช้
ใช่เราเคยคุยกันว่าเราเป็นสายเหมือนแบบ
เก็บอะใส่เก็บ
เราไม่ชอบสายเก็บคือแบบพอยิ่งพอซื้อมามันจะมีความแบบยิ่งของดีๆเราจะไม่ค่อยกล้าใช้เป็นใช่ปะแล้วพอมาดูทีหมดอายุ
ใช่ใช่สรุปเก็บจนหมดอายุ
ต่อไปนี้ก็คือของดีจะเอามาใช้ก่อนเลย
ใช่
หมดอายุแล้วทิ้งไหมหรือใช้ต่อ
อะไรนะ
หมดอายุแล้วทิ้งไหมหรือเสียดาย
ใช้ต่อเสียดาย
ทาเท้าทา ทาเท้า
อ่ะให้ฝากดีกว่า
ครับ
เร็วอะทำไมวันนี้เร็วอะ
ไม่ใช่ฝากบอกว่าสั่งไง
อ๋อ
อ๋อ
เจ็ดร้อยหนึ่งเจ็ดร้อยหนึ่งต่อไป
ครับก็ ก็เอ่อวันนี้ก็ครบเจ็ดเจ็ดร้อยสาขาของวัตสันนะครับก็ยังไงก็อยากให้วัตสันเนี่ยก็เพิ่มสาขาไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นทั้งเขาเรียกว่า win-win ทั้งเอ่อทางวัตสันเองก็ win ที่มีสาขาเยอะๆเราเองก็ win ด้วยเพราะว่าเราก็สามารถแบบสะดวกในการเข้าวัตสันได้แบบหลายๆที่
ใช่ ผู้บริโภคทุกคนก็วินบางทีเรานึกออกว่าจะอย่างเราเป็นบ่อยมากเวลาจะไปต่างประเทศจะไปหรือไปแบบจะซื้อของ
ใช่ อุ้ยลืมซื้อยา
ใช่นู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกคือเราฝากทั้งร่างไว้กับวสันต์ทั้งแบบทั้งหน้าทั้งตัวทั้งหัวทั้ง
อืม
ตับไตไส้พุงยาก็มีไงเขามีทั้งยา
ใช่ยา
body care skincare มีครบหมดครับ
มีครบหมดเลยครับยังไงก็ถ้าใครอยากจะซื้อของอะไรก็คิดถึงวัตสันแล้วกันนะครับผม
ใช่แล้วก็สมัครสมาชิกด้วยนะเพราะว่าเขาชอบมีให้ตอนจ่ายเงินอ่ะคิดว่าซื้อแค่นี้พอแล้วข้างหน้ามีให้แลกอีก
ครับ อ่า
ก็เพราะฉะนั้นก็สมัครสมาชิกไว้ด้วยครับทุกคน
อาค่ะถามถึงทีมญี่ปุ่น
จ้างต่อกี่โมง
จะขายอยู่ ถามถึงทีมญี่ปุ่นทีมญี่ปุ่น
ที่ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นไปเอ่อไป
ไปโซน โอซาก้ามา
เออมั่วเลย
เอา พูดนึกนานเกินเอาไปชิโตเซะมาครับไปเขาเรียกว่านะโอซาก้าครับใช่ใช่ไปไปนิเซโกะไปเล่นสกีกันมาครับใช่ก็ไปแค่สามคืนเองมั้ง
ใช่ สามสี่สี่คืน
สามคืนที่นิเซโกะแล้วก็สองคืนที่ซัปโปโร
ซึ่ง ตอนแรกอ่ะคือตอนแรกผมอ่ะกะจะเล่นสกีเอาพอหนุกแต่นิวเขาไปเขาเรียกว่าตั้งหน้าตั้งตาเล่นเล่นเก็บชั่วโมงเล่นเหมือน feel เอาให้เลเวลตัน <laughs> แล้วก็เลยผมก็เลย plan ว่างั้นขอสองวันเหอะให้อยู่ในเมืองบ้านซัปโปโรปรากฏพอวันสุดท้ายผมเพิ่งจะมาเพิ่งจะอยากได้เพราะ
อยากเล่นต่อเพิ่งเครื่องติด
เพราะวันแรกอะไม่เล่นไงวันแรกก็ปล่อยเขาเล่นผมก็ไป feel แบบเขาที่พักก็ชอบจัดของชอบเรียงของจัดห้องจัดของไม่ไม่ไม่เล่นเลยเขาก็ไปเล่น
ผมไปเล่นเล่นทั้งวันแหละ
แล้วพอวันสุดท้ายเพิ่งมาคนแบบเออก็หนุกดีอะอยากอยู่ต่อปรากฏเออพอไปถึงที่เมืองอะไรนะซัปโปโร
แล้วไปโรไหม
หิมะภัยแบบเหมือนแบบพายุเข้าเนี่ยเราก็แบบเหมือนเลยไม่ได้จอยอะไรกับซัปโปโรเลยอ่ะเพราะว่าพายุหิมะใช่
ไป ผู้ประสบภัย
เดี๋ยวค่อยเล่าในรายการกันแต่ว่าเขาเช่ารถเขาเช่ารถไปปรากฏคือใช้ชีวิตอยู่ในรถนั่นแหละเพราะรถติดหิมะตกอะไรเงี้ยไม่ได้เที่ยวอะไรเลย
ไม่ได้ตามแผนที่เราวางไว้
ไม่ได้วางแผนไว้ด้วยจริง
แล้วก็ไม่ได้เป็น
คือตอนแรกจะอยู่จะอยู่แค่นิเซโกะอย่างเดียวแต่ว่ายายคนนี้เขางอแงเขาไม่อยากเล่น
และใหญ่คนนี้อยู่ดีออกจากโรงแรมนะเที่ยงครึ่งคือมีเวลาอยู่ที่ที่ซัปโปโรแค่วันเดียวแต่ออกจากโรงแรมเที่ยงครึ่งแล้วนะยังไม่พอเดินไปเช่ารถกว่าจะเช่าเสร็จบ่ายบัดอ่ะออกนอกเมืองกันไปอีก <laughs> คือดูใน map แบบมันใช้เวลาแค่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ไม่ไม่ถ้าเกิดถ้าเกิดไปทางด่วนมันประมาณแบบชั่วโมงหนึ่งครับแต่ว่า
แต่วันนั้นดันมีพายุหิมะ
พายุเข้าทางด่วนก็เลยปิด
ก็เลยรถติดก็เลยแล้วคือแบบขับรถก็น่ากลัวไปอีกเพราะว่าหมายถึงว่ามันมีหิมะตกมันมองไม่เห็นทางจากชั่วโมงหนึ่งกลายเป็นเท่าไหร่นะ
ทางด่วนปิด สามชั่วโมง
สามชั่วโมงก็ไปกลับอ่ะแล้วคือพอไปถึงก็ต้องรีบกลับเพราะต้องกลับมาคืนรถเดินทางออกไปนอกเมืองเสร็จปุ๊บกินร้านขนมหวานหนึ่งร้านขับรถกลับแล้วคือตั้งใจจะไปนอกเมืองอ่ะ
เออไอ้บอกค่อยเล่า
อ๋ออ่ะตามสไตล์ จี เอ็ม ที วี ไงเราเป็น teaser แบบขึ้นชื่อขึ้นชื่อตะวันที่หกรัฐที่ดีฟูจบเดี๋ยวไปรอดูในรายการต่อครับว่าเรื่องจะจบยังไง
ตีเซอร์ จบ
เครื่องติด
ติดถามเราเองเนาะ
คือกะจะไม่พูดเลยนะกะจะไม่พูดแต่มันมันไม่อยากไม่ไหว
แท็กได้อ่ะ
เนี่ยจะพูดอีกแล้วต้องต้องคอยห้ามหยิกตัวเองไว้
พูดหน่อยพูดหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวค่อยเล่าอะไรนะครับ
ว่าผลจากซีรีส์ของเราแบบเออ
อ๋อซีรีส์ก็แฮชแท็ก อี พี ห้าป่ะครับ
ใช่
ใช่ก็ก็คือหมายถึงว่ามีคนเอ่อตั้งข้อสังเกตว่า อี พี ตั้งแต่ อี พี สองคือมันสองแสนใช่ไหมครับ อี พี สามก็สามแสน อี พี สี่ก็สี่แสน อี พี ห้าก็เลยอ่ะงั้นก็ขอห้าแสนอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบพิมพ์
ใช่ แล้วตอนแรกเราก็ไม่ได้อยากจะแบบหมายถึงว่า
เขาก็ เขาก็ท้าทายระบบเล่นๆ
เราตอนแรกไม่ได้ท้าทายก็คิดว่าเหมือนแบบอ๋อผมลงลงเขาให้ลงรูป cover เป็นแบบมันเป็นเป็นธรรมเนียมของของซีรีส์เรื่องนี้ไงทำอะไรอีก
เช็คใหม่เช็คใหม่
อ่าเขาให้ cover ซีรีส์หน้าปกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วพอเรา cover เนี่ยปรากฏไม่เป็นที่พอใจของแฟนๆเพราะว่ามันมันไม่มันไม่เหมือนแล้วมันเอ่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาอยากได้เครื่องที่เล็กลงเพราะมือถือที่เราใช้นั้นเป็นเหมือน feel แบบแท็บเล็ตไงเป็นโฟอะไรเงี้ยใช่ซึ่งเราก็เลยใช้
โฟ
flip แหละแต่เราหันข้างให้มันหนากว่าเดิมอีกเพื่อเป็นการ เอาคืนชาวเน็ตใช่ครับผม
จะถูกใจแฟนๆไหมคะอย่างนี้
อะไรนะครับ
ถูกใจแฟนๆไหม แฟนไหม หรือว่าต้องไปแก้ตัวอีก
เออต้องแก้ตัวหรือเปล่า
ไม่มีแก้ตัวแล้วครับวันนี้เขาโมโหด้วย
เราจะท้า เออเผื่อท้าทายระบบอีกรอบนึง
อะไรนะครับเขาโมโหด้วยที่แบบเหมือนแบบนิวทำเนี่ยเขาโทรแบบเดินทางอยู่ <laughs> เดินทางอยู่จะทวงอะไร จะให้ทำในรถหรือไง
ทำไมอะเนว
ใช่นะ
ทำไมทำไมเราถึงต้อง
เปล่าครับเพราะนั้นผมก็นั่งนั่งอยู่ในรถก็คือแบบ พายุหิมะมันก็มากระหน่ำกระหน่ำมาแล้วก็
แล้วยังต้องทำไมอีก
แล้วก็นั่งปุ๊บแล้วก็เตก็เปิดเปิดขึ้นมาเตว่านิวเร็วมาถ่ายรูปเร็วเนี่ย
เขาทวงเขาทวงแล้วไม่ใช่แค่ทวงเองนะใช้ให้ออฟจุมพลให้แจนฮงแจนเฮมาทวงกันไปใหญ่
แล้วนี่วะ แล้วนี่วะ
แล้วแล้วแล้วเตเป็นสายแบบร้อนรนอ่ะนิวเร็วๆทำเนี่ย
นี่วะ นี่วะโอ๊ย
โอ๊ยเดี๋ยวจะค่อยทำ
จะถ่ายยังไงมันจะถ่ายยังไงอยู่ในรถ
ยังอยู่เลย
<laughs> จะถ่ายยังไงจะเปิดไฟไหมหรือว่า แล้วนี่คนขับรถเปิดไฟให้
ใช่ใช่แล้วเราก็เออเป็นคนเปิดไฟฮะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
กดดันอยู่คนเดียว
สนุกดีครับสนุกดี
เออเดี๋ยวค่อยเล่าในรายการครับ เดี๋ยวรายการไม่มีอะไรพูด
เป็นรายการไหนเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวเผื่อมีรายการอะไรถาม
แต่ว่ามันต้อง challenge ต่อหรือเปล่าไหนๆก็แบบตั้ง
อ่ะอี พีต่อไปเอาอีก
ขอดูความสามารถตัวเองก่อนครับว่าจะทำได้ตามที่ท้าหรือเปล่าขอขอตอนนี้จะท้าอะไรต้องประมาณตนละ
แต่ว่าตอนแรกเราก็ไม่คิดเหมือนกันหรือว่าไงตอนนั้น ณความรู้สึกตอนนั้นพี่เตที่ท้าไป
ตอนนั้น feel เหมือนแบบเข้าใจไหมครับว่าเรามีกิจกรรมอย่างอื่นทำเยอะเราก็เหมือนแบบเอาตอนนี้ปุ๊บเราก็ไปเล่นสกีแล้วไม่รู้เงี้ยกลับมาอีกทีเอ้า มันเหมือน
เลยเถิดไปแล้ว
มันเลยเถิดเรื่องมันเลยเถิด
อะไร
ไม่ได้
แล้วพอถึงอะผมว่าโอ๊ยเตไปเชื่อเขาตัดต่อ
ใช่ตอนแรกบอกว่าตัดต่อด้วยไม่เชื่อด้วยเป็นความจริง
เตอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อเขาอย่าไปเชื่อพอไปเข้าไปดูเองอ๋อโอเคถึงถึงแล้วถึงแล้ว
ใช่
เรียกว่าก็ยังแบบว่าขึ้นขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆ อี พี
ใช่ครับ
ครับก็เอออันนี้ต้องใช้พื้นที่นี้ขอบคุณทุกคนเลยที่แบบเหมือนให้สนับสนุนเรื่องนี้อย่างดีเพราะว่าเหมือนตอนแรกเราประสบปัญหานิดหน่อยในการในการ
ต้องขอบคุณทุกคนแหละครับ
on air แบบแบบ worldwide ที่แบบในทาง
ใช่แบบ
YouTube ใช่ไหมครับก็ตอนแรกก็แบบคิดว่าเออเราก็
อาจจะแบบ
เศร้าๆเลยว่าแบบเออแบบ
พลังงานพลังพลังแบบอาจจะน้อยลงอะไรเงี้ยครับ
ใช่ก็แต่ว่าก็ดีใจที่แบบหลายๆคนก็ยังติดตามอย่างเหนียวแน่นอะไรเงี้ย
หาวิธีในการติดตาม
ใช่ก็ international fan ก็รอนิดนึงครับบางบางประเทศก็อาจจะแบบได้ดูเร็วๆนี้อะไรเงี้ยครับผม
ยังยังไม่ได้ดูใช่ครับอืมแม้แต่เราเองที่อยู่ที่นู่นก็ไม่ได้ดู
ใช่
ใช่เพราะดูไม่ได้
เราก็ต้องดูเป็นแบบคลิปๆแล้วมาปะติดปะต่อกันว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่
แต่มันหวานตลอดเลยเนาะในในแต่ละแบบว่าตัวอย่าง
อะไรนะ
อี พี ถัดไป
มันอาหารที่ญี่ปุ่นนะครับหรืออะไร
ห่วง
อ๋อในเรื่องซีรีส์
อ๋อคือมันก็เป็นแบบ feel แบบ feel อบอุ่นแหละครับมันเป็นซีรีส์เป็นซีรีส์แบบน่ารักอบอุ่น
เนี่ยก็จัดเต็มไปว่าแบบ
ใช่
มีการแบบอ่าทิ้ง
โอ้ยซีนนั้นซีนนั้นถ่ายทั้งคืนนะ
เนี่ยที่อย่างที่พี่เอกบอกเลยคือมันเป็นซีนที่แบบพอถ่าย outdoor ใช่ไหมครับเอ้ยเอาไม่เอาหมายถึงว่าเป็นเป็นเขาเรียกพับที่ public อะแล้วมันจะเป็นท่าเรือถ่ายถ่ายแป๊บนึงก็ต้องรอให้คนไปพอคนออกเสร็จเอากล้องเข้าไปใหม่แล้วก็ใหม่เสร็จปุ๊บสักพักมีเรือมันจะมีเรือที่ชอบปาร์ตี้อะเรือเสียงดังๆเรือมาแล้วแบบแบบ เราก็นั่งยืนเศร้าอ่ะพอรอนานๆพี่ก็เอาไปฟังเพลงก่อนปะก็ฟังเพลงฟังเพลงจะได้เหมือนแบบแล้วทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆทั้งมันเหมือนแบบสลับไปสลับมามันแบบมันแอบมีความเหนื่อยมากเหมือนกันนะเพราะมันต้องเขาเรียกว่าต้อง
ก็ต้องรอก็ต้องรอ ทำสมาธิทำสมาธิ concentrate กับมันเยอะ
เออต้อง concentrate เหมือนแบบ
เขาก็เน้นไปด้วย
ก็เศร้าอยู่อย่างนั้นตั้งแต่หกโมงอ่ะ
โอ้โหตั้งแต่ฟ้ามืดจนนู่นน่ะเที่ยงคืนทีหนึ่ง
จริงแล้วก็ถ่ายไปเอออ่ะออกพักเข้าพักอะไรเงี้ยแบบนึกออกไหมครับเพราะเราใช้ที่จริงๆเลยไง
แต่แต่เหมือนเรื่องนี้เราใช้ energy เยอะด้วยไหมในการที่จะต้องจินตนาการหนึ่งสองสามอะไรด้วย
ใช่ใช่เพราะว่าเขาเรียกมันมีมันมีเทคนิคในการถ่ายทำที่ไม่เหมือนเรื่องอื่นด้วยไงครับเหมือนแบบอาจจะต้องมีที่อย่างที่บอกอ่ะมีการตึกรับ
ช็อตช็อตพิเศษช็อตพิเศษครับอืม
ช็อตพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเยอะเพราะฉะนั้นแบบการถ่ายมันก็จะแบบมันก็จะมีขั้นตอนเยอะไปอีกอะไรเงี้ยถ้าเทียบกับกับการถ่ายทั่วไปอะไรเงี้ย
กับซีรีส์ทั่วไปใช่
แต่พอออกมาให้แฟนๆได้ดูก็คือพอใจ
ครับ
ว้าวอยู่
ตัวเล็กตัวน้อยกันเนาะ
<laughs> สนุกดีสนุกดีดูแล้วก็สนุกดีครับ
แต่ยังแต่ยัง ต่อเนาะแต่ก็ยัง เดี๋ยวต้องดูกันต่อไป
ใช่ครับก็เพิ่งถึงอ่าวันเสาร์นี้ก็เพิ่งถึง อี พี หกครับกลางเรื่องพอดีครับ
อี พี หกใช่ครับ อ่าก็แต่ว่าถึง อี พี หกตอนนี้ก็ปล่อยออกมาครบทุกเพลงแล้วนะของพวกเราก็เพลงเดี่ยวนิวเพลงเดี่ยวเตแล้วก็เพลงเพลงคู่อะไรเงี้ย
เพลงคู่
ใช่
พูดแล้วเหรอจะมีอะไรอีกไหม เพลง
เพลงอะไรครับ
เดี๋ยวไว้เล่าในรายการแล้วกันครับ
รายการรายการอะไรอ่ะรายการอะไร
ยังไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวรอมีรายการถาม
รายการนี้ได้ไหมแบ่งแบ่งแบ่ง
มีใครจ้างเราเลย
แบ่งแบ่งรายการเราบ้างได้ไหม
อ่ะฝากแฟนๆดีกว่า ยังดูกันได้ต่อไปเรื่อย
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ Cherry Magic นะครับสามสิบยังซิง เอ้ยแต่ว่าขอขอเล่านอกเรื่องนิดนึงพอเหมือนแบบไปเจอเพื่อนๆข้าง
ๆอ่ะเอาเอาได้ได้
พอเหมือนไปเจอเพื่อนๆข้างนอกอ่ะเนอะ คือเหมือนแบบเป็นผู้ใหญ่อะไม่ใช่เพื่อนๆหรอกเขาก็ถามว่าเออซีรีส์อะไรเดี๋ยวจะไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็พูดว่าเออ Cherry Magic แล้วเขาบอกชื่อภาษาไทยชื่ออะไรเขาถามจริงๆเราก็แบบ
เราจำได้ไหม
เราจำได้สิแต่แบบ เขาจะเข้าใจไหมนะผู้ใหญ่สามสิบยังซิงแบบเราก็เลยเออสามสิบเราก็นึกออกว่าเวลาเราแบบเราก็พูดเบาๆอ่ะสามสิบยังซิง
อะไรนะอะไรนะ เราเขินๆเราเขิน
พูดแบบเขินๆเพราะแบบ
ก็จะเลเวล
กลัวผู้ใหญ่ไม่เข้าใจใช่เหมือนแบบวันนั้นเจอแบบคุณแบบคุณป้าที่ร้านอย่างเงี้ยเขาแบบเออ ซีรีส์หนูหนู on
ลูกหนูลูกหนูดูเรื่องอะไร
ใช่ Cherry Magic ครับคุณป้าชื่อไทยสิลูก สามสิบยังซิงครับ มันเขินนะเข้าใจป่ะพูดสามสิบยังซิงอ่ะ โอ้ย
ป้าก็เลยตอบว่าโอ๊ยป้ายังซิงอยู่เลย
อย่าว่าป้า ป้าเขาลูกเต็มร้านเลยจะมาสามสิบยังซิงเลยเหรอ ขอโทษครับ
อ่ะฝากฝาก
อ่ะฝากบ้างสิพูดสิ
อ่าครับผมก็ฝากเลยครับติดตามนะครับ Cherry Magic ครับก็ยังดูกันได้นะครับทุกวันเสาร์ครับเวลาเอ่อสองทุ่มครึ่งครับทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับแล้วก็เอ่อคนที่ดู สดไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้นะครับทาง วี ไอ ยู นะครับ Viu ครับผมเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
ใช่ครับแต่ดูสดทันหน่อยได้ครับ
ใช่ดูสดทันก็จะสามารถแบบมาร่วมสนุกกับทุกคนได้ใน Twitter ใน X นะครับจะได้แบบมาแบบมาร่วมปั่นเทรนกันเอ่อ่
ใช ครับผม
ครับ
ไม่กล้าถามอะไรเยอะเลยอ่ะ